ภาพถ่ายคร่อมแสงแบบสมจริงและแบบเหนือจริง ภาพถ่ายแบบสมจริงหรือภาพแนว Realism อ้างอิงค่าการมองเห็นจากความสามารถของมนุษย์เป็นหลัก ซึ่งเราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนว่าค่าการมองเห็นโดยสายตามนุษย์เป็นเพียงค่าค่าหนึ่ง ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ไม่สามารถเทียบกับมาตรฐานการมองเห็นของอุปกรณ์ หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ ดังนั้นการขยายขีดจำกัดการรับแสงของภาพถ่ายหนึ่งใบด้วยวิธีของภาพถ่ายคร่อมแสง ย่อมทำได้มากกว่าการมองเห็นแบบปกติของมนุษย์ ซึ่งกรณีนี้นั้นเราจะเรียกภาพถ่ายแนวเหนือจริงหรือ Surrealism ภาพถ่ายแนวเหนือจริงไม่ได้หมายความถึงแค่ส่วนของการขยายขีดจำกัดการรับแสงให้มากกว่าการมองเห็นแบบปกติมากๆ แต่ยังหมายถึงกระบวนการในการเร่งสีสันหรือเพิ่มรายละเอียดส่วนย่อยของภาพจนเกิดความไม่เป็นธรรมชาติ ตามแต่ความคิดสร้างสรรค์ของผู้ตกแต่งแก้ไข ในตอนนี้ขอให้ผู้เรียนแยกแยะภาพถ่าย2ประเภทในหมวดภาพถ่ายคร่อมแสงให้ออกก่อน เราก็จะมีแนวทางปฏิบัติในการตกแต่งแก้ไขภาพที่มีความชัดเจนมากขึ้น